Bromo นะครับ จากที่พัก Cemara Indah Hotel นะครับ พรุ่งนี้ก็จะนั่งรถ โฟร์วีลไปนะเงี้ยครับ เห็นไหมคันจิ๋วๆนะ ไปจอดกันตรงนู้น แล้วก็ มีทางเดินขึ้น Bromo นะครับ พยายามซูมนะฮะ จะมีวัดอยู่ ก็มีทางเดินมีบันไดขึ้น ไปที่ Bromo นะฮะ สูงเยอะไปแล้ว